สำหรับการใส่หัวตรวจสามารถทำได้ดังนี้ โดยนำหัวตรวจใส่ในช่องล็อกหัวตรวจให้ตรง จากนั้นผลักตัวล็อกทางด้านล่างไปทางด้านขวามือเพื่อเป็นการล็อกตัว Probe วิธีการถอดหัว Probe ให้เราดันตัวล็อกไปทางด้านซ้ายมือเพื่อเป็นการปลดล็อก จากนั้นให้ดึงหัวตรวจออกจากช่องล็อก
การปรับ Control Panel สามารถปรับได้ดังนี้ กดปุ่มด้านขวาเพื่อปรับขึ้นลง และกดปุ่มด้านซ้ายเพื่อเลื่อนซ้ายขวา
การล็อกล้อเครื่องอัลตราซาวด์สามารถทำได้โดยกดปุ่ม On ที่ตัวล้อเพื่อเป็นการล็อก และกดปุ่ม Off ที่ตัวล้อเพื่อเป็นการปลดล็อก